แม่พอใส่ถุงมือแล้วก็
ถุงมือหลวมๆนั่นอะ
จะทำหัวใจอ่ะ
หมุนช้าๆสิจะได้ดูตัวหนูเองด้วย ขอส่องกระจก สีเขียวสู้สู้
เขียวสู้ซ่า
อ๋อสีเขียวสู้ซ่า
เอาแล้วค่ะแล้วแบบ
แล้วนักกีฬาพร้อมแข่งไหม แล้วใส่ชุดนี้
แม่มันไม่ได้ทา
ทาบางๆก็พอเด็กแม่ไม่ได้สั่งให้เต็มที่ลูก ให้มันชอบแต่งหน้าเหรอคะ
ชอบฟังเพลง
มันชอบกากเพชรเดี๋ยวมันจะเข้าตาแล้วเปล่าถ้าเราใส่เยอะอะ แม่ถ่ายรูปให้ก่อน
ขอรบกวนคุณผู้ปกครองพักนิดนึงนะคะ เพื่อที่เป็นการขบวนได้อย่างสมบูรณ์นะคะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ
สวย นี่ดูน้องควงด้วย
หนูพี่เขาเต้นน่ะเห็นพี่เขาเต้นไหม ตกใจเปล่า ทำไมทำปากอย่างนั้นน่ะ อาถือ เพชร เป็นนักกีฬาเปล่าครูเรียกแล้วน่ะอยากปากแดง
ใช่
ว่าแล้ว